พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงเป็นปราชญ์และทรงภูมิปัญญาอย่างเหลือล้น มีพระปรีชาสามารถ ทั้งด้านศาสตร์และศิลป์ในหลายแขนง ทรงเป็นทั้งจิตรกรและช่างภาพฝีมือดี ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงอันไพเราะไว้มากมาย แม้ว่าในระยะหลัง จะไม่ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงต่างๆเพิ่มเติม ทว่ารอยยิ้ม และเสียงหัวเราะด้วยความแช่มชื่น จากความสุขสมหวังของพสกนิกรผู้ยากไร้ ดูจะเป็นบทเพลงอันไพเราะที่สุดสำหรับพระองค์ ด้วยเหตุนี้ พสกนิกรทุกหมู่เหล่า จึงเคารพเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกินกว่าจะหาถ้อยคำใดมาเปรียบเทียบได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ณ ลานพระราชวังดุสิต เมื่อเช้าวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาจเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงถึงความจงรักภักดี คนไทยทั้งประเทศมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ และเป็นวันที่ประวัติศาสตร์จะต้องจดจารึกไว้ เมื่อพสกนิกรนับล้านคน จากทั่วทุกสารทิศ ต่างมารวมกันเพื่อเฝ้าชมพระบารมี เนื่องในมหามงคลสมัย ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ครั้นถึงเวลาที่เสด็จออกสีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม เพียงโบกพระหัตถ์ หัวใจไทยกว่า หกสิบ ล้านดวงก็เต็มตื้น ครั้นแย้มพระสวนพระราชทานแก่ปวงราษฎร์ น้ำตาแห่งมหาปิติ ก็นองหน้าไทยทั้งชาติ
วัง ทิพย์ คือท้อง ทุ่ง มานงามรุ่งคือเขา เขิน ร้อน หนาว ใน เรา นั้น มา ลมไหล ต่างรถ สุคน อย่างพระบาท ที่ยาตรา ยาวรอบลา ฟ้า สา กล พระเส โท ที่พัง ทน อา ลาย รวมคง ทั่วมา ทาง